สวยมากค่ะ คือวันนี้เรามาเปิดตัว vivo V30 แล้วก็ V30 Pro 5G ค่ะ คือต้องบอกเลยว่าตอนนี้เขาออกนวัตกรรมใหม่ค่ะ เป็นกล้อง Portrait ที่บอกเลยว่าถ่ายแล้วแบบเหมือนมีตากล้องโปรมาถ่ายให้ค่ะ
Feel ตอบโจทย์เราไหมเพราะเราก็เป็นสายชอบถ่ายรูปเหมือนกันเนาะเจน
ใช่ ชอบมากที่เราจะมีรูปสวยๆ ไว้ลง IG แบบง่ายๆ เพราะว่าตอนนี้เขาพัฒนามาเขาร่วมกับ ZEISS ค่ะ แล้วก็พัฒนากล้องให้แบบเป็นนวัตกรรมรุ่นใหม่ล่าสุดของ V Series เลยต้องบอกเลยว่าถ่ายภาพเนี่ยเนียบจริงๆอยากให้ทุกคนมาดู
ควรได้ลองเล่นหรือยังได้ลองสัมผัสแบบอย่างจริงจังหรือยัง
ลองแล้วค่ะลองแล้ว
เป็นไงบ้างคะรีวิว
ถ่ายง่ายแล้วก็ถ่ายสวยมากๆเลยค่ะก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดใครชอบคือคนรุ่นใหม่ๆจะชอบโทรศัพท์ที่แบบมีกล้อง portrait ที่พร้อมเนาะไม่ว่าจะแสงกลางคืนแสงกลางวันอะไรเงี้ยมันช่วยให้เราแบบออร่าสวยขึ้นค่ะ
ตอบโจทย์กับคนสมัยนี้เนาะ
มากๆค่ะ
แน่นอนพอมีกล้องสวยๆปุ๊บ
ถ่ายปุ๊บโพสต์เลย
คนถ่าย เออ สำคัญไหมคนถ่าย
<laughs> อะไรนะ
คนถ่ายรูปสำคัญด้วยไหมพอมีกล้องที่ดีๆละ
จริงๆก็ถ้าเกิดว่ากล้องดีมากคนถ่ายก็
ดีมากนะ
ก็ดีค่ะ
ล่าสุดเนาะเห็นมีโพสต์รูป
<laughs> อ่า
คู่ด้วยกันน่ารัก
อ๋อใช
เป็นไงคะไปเที่ยวมาเป็นทริปอะไร
่ มันเป็นแบบมันเหมือนมีวันที่บังเอิญว่างหนึ่งวันพอดีก็เลยแบบพากันไปทะเลค่ะ
เป็นทริปที่แบบคิดปุ๊บไปปั๊บเลยไหม
ปุบปับเวอร์เลยค่ะใช่
ยังไงยังไง
ก็เหมือนแบบด้วยความที่เราหนูทำงานเยอะมากเนาะละครก็ยังถ่ายแล้วก็เดี๋ยวนี้เฟิร์นจะมีบินไปต่างประเทศแล้วเห็นว่าวันนี้มันเป็นวันเดียวเลยที่เราแบบว่างแล้วเขาก็ว่างอะไรเงี้ยก็เลยชวนกันไปหาอะไรกินอร่อยๆเที่ยวทะเลอยากเห็นจริงๆเราอยากเห็นแบบทะเลอยากเห็นภูเขาเพราะว่าเราออกกองทุกวันเนาะเราก็จะค่อนข้างแบบเห็นแต่เซตเห็นแต่ location เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็อยากไปเที่ยว
แสดงว่าทริปที่มันจะได้ไปแบบสมบูรณ์ก็คือต้องทริปที่ไม่เตรียมเป็น feel นั้นไหม
<chuckles> ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นค่ะมันบังเอิญแบบอุ๊ยได้ตรงนี้พอดีเดี๋ยวต้องรีบกลับมาให้ทันเวลานี้อะไรเงี้ยแต่ก็อย่างน้อยก็ได้ไปอะ
ทริปนี้ใครเป็นคนต้นคิดคะ
จริงๆพูดกันมานานแล้วอย่างที่พี่ๆเห็นว่าเราพวกหนูสามชอบบอกว่าเอออยากไปเที่ยวกันอยากอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็แบบหนึ่งก็ดีใจค่ะได้ไปกินอะไรอร่อยๆเห็นทะเลเห็นอะไรอย่างเงี้ย
หนึ่งวันมันพิเศษแค่ไหน
happy นะก็ได้หัวเราะทั้งวันได้แบบว่าออกนอกเมืองที่บรรยากาศรถติดหรือทำงานตลอดแค่นี้ก็พวกหนูก็มีความสุขง่ายค่ะ
เดี๋ยวจะมีแผนไปอีกเรื่อยๆไหมพอแบบไปหนึ่งครั้งละ
เวลาพูด plan อะ <chuckles> ชอบไม่เกิดขึ้นนะคะแต่พออะไรที่มันแบบปุบปับอะไรเงี้ยมักจะแบบไปเลยอะไรเงี้ยไม่ต้อง
ไม่มีไม่เกิด
plan
สงสัยคนดูจากรูปแล้วเป็น feel แบบสไตล์ขี้อ้อนไหมแบบเป็นเหมียวเบี่ยวไหมเพราะดูจากรูปแล้วดูเป็น feel แบบอย่างนั้น
มีบ้าง
เมาส์หน่อยสิ
ตายแล้ว
นิดนึงนิดนึงแล้วกัน
เขาก็จะเป็นคนนั่นแหละชอบก็จะงุ้งงิ้งอาจจะเวลาอยู่ด้วยกันไม่เยอะมั้งคะพอได้อยู่ด้วยกันก็อยากทำให้เป็นช่วงเวลาที่ดีก็จะแบบกินของอร่อยกินเยอะกินเก่งอะไรเงี้ยทั้งคู่เป็นช่วงเวลาที่แบบก็ได้อยู่ด้วยกันพูดคุยกันคุยกันสัพเพเหระหลายเรื่องดีใจ
อ่า จอยๆตลอดทริปเลย
ใช่ก็หัวเราะคุยเรื่อยเปื่อยกินทุกอย่างที่แบบ
ใครกินเยอะที่สุดคะทั้งเราสองคนก็คือทั้งคู่เลยไหม
ชอบกิน
เออ
ค่ะก็คือไปนั่งร้านไหนคาเฟ่ไหนก็ทุกอย่างเท่าที่จะแบบท้องจะใส่ได้
หลังจากนี้คือแฟนๆรอดูรูปคู่เซตอื่นๆต่อไปอีกนะใบเฟิร์นเออยังมีอีกไหมยังมีอีกในแบบแกลเลอรี่ที่เราเก็บไว้ไหมเออ
ล็อตนี้หมดแล้วค่ะเพราะว่ามันวันเดียวแต่ว่าก็
แล้ว คนเดียว
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็คงถ่ายเรื่อยๆค่ะ
จริงๆถ้าสองคนเนี่ยเปรียบเทียบคนไหนแบบนุ่มนิ่มมากกว่ากันระหว่างแบบนายกับเราเองอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเวลาอยู่ด้วยกันจะงุ้งงิ้งทั้งคู่แต่ถ้าเกิดว่าหนูอยู่ต่อหน้าสื่ออะไรเงี้ยหนูจะแบบปักแข็งกว่าแบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย
หรอ อ่ะ อ่าแต่จริงเวลาอยู่ด้วยกันคือมีเสียงสี่ห้าไหม
เอ้ย คุยกันอย่างงี้ใช่
แต่เวลาคุยเธอออดอ้อนกันไหม
อะไรนะ
เวลาคุยกันคือออดอ้อนกันไหมเออเสียงสองเสียงสามไหม
ก็คุยเสียงสองเสียงสามทั้งคู่นะคะแต่ใช้เราอยู่กับสองคนคุยกันจนมันไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเสียงสองแล้วไงแต่ถ้าเกิดมาทำต่อหน้าเพื่อนก็จะโดนด่านิดนึงว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่า คือเสียงธรรมดา หลังจากนี้ถ้าแบบมีโอกาสอีกหนึ่งวันให้ไปเที่ยวอยากสองคนอยากไปเที่ยวที่ไหนเออ
ถ้ามีแค่หนึ่งวัน
เอออีกหนึ่งวันหลังจากนี้อีก
ถ้ามีแค่หนึ่งวัน
<laughs> ทริปวันเดย์
พวกหนูจะเน้นที่ไหนก็ได้ที่แบบเดินทางไม่ไกลอะ
อ่า
แต่แบบพัทยาชลบุรีหรืออะไรก็ได้ใกล้ๆอะค่ะแล้วก็แบบมีของอร่อย
แต่เธอเป็นพาชอบการท่องเที่ยว
จริงๆหนูชอบแบบทะเลชอบภูเขา
ชอบทะเลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่กลัวดำหรอ
ไม่กลัวชอบมาก
เดี๋ยวอ๋อไม่ดำหรอกอะไรที่
ไม่ดำหรอกผลิตภัณฑ์เราดี
เออ <laughs> งานเข้า
เออ
อย่างซีรีส์ล่าสุดด้วย
อ่า
เออกระแสค่อนข้างดีเลยเป็นไงบ้างพอเห็นแฟนๆแบบตอบรับกับกระแส
ดีใจค่ะดีใจนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบตั้งใจมากๆเนาะของเฟิร์นเองกับของน้องวินอะไรอย่างงี้ก็เป็นซีรีส์ที่เฟิร์นว่ามีคุณค่าพูดถึงแบบว่ามุมมองของผู้หญิงพูดถึงการศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ดีใจที่แฟนๆเห็นแล้วดูแล้วแล้วก็รู้สึกดี
หลายคนก็แอบจับจิ้นใน part แบบพระเอกนางเอกเป็นไงบ้างกับการร่วมงานกับ
ดีใจค่ะน้องวินเป็นคนน่ารักมากคือทำงานสนุกสนานแล้วก็ตั้งใจทำงานไม่เคยเห็นน้องพูดบทผิดเลยอะ สุดยอด
ถ้าทำงานกันเข้าขากันได้ดี
ดีเลยค่ะดีเลยเป็นการทำงานอีกอันหนึ่งที่มีความสุขนะเพื่อนๆน้องๆไม่ใช่แค่วินเองนักแสดงร่วมท่านอื่นคือนักแสดงเยอะเรื่องเนี้ยก็จะสนุกสนานเป็นแก๊งเด็กๆที่แบบมีแต่เสียงหัวเราะรอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ยตลอด
หลายๆคนชมว่าตัวละครที่เราเล่นน่ะตัวเองถ่ายทอดได้ค่อนข้างดีเลย
ชื่นใจ
ยังไงไหม
ก็ส่วนใหญ่ก็หน้าที่นักแสดงเนาะของหนูก็ไม่มีอะไรมากนอกจากเป็นตัวละครนั้นๆแล้วก็ถ่ายทอดสิ่งที่บทต้องการนำเสนออะไรเงี้ยให้ดีที่สุดแค่นั้นเอง
อยากหยุมหัวเจนไหม ที่
ไม่อยากเลยเพราะในเรื่องอ่ะคุณหลิวเขาไม่รู้ทันใครเขารัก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 น้องเจนรักเฟย์อะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ทันซึ่งก็เป็นธรรมดาที่คนเชื่อว่าคนดูหลายๆคนจะบ่นว่าอยากหยุมหัวนางเอกมากกว่าทำไมไม่เชื่อพระเอกทำไมไม่อะไรเงี้ยก็เข้าใจค่ะค่อยๆพัฒนาการเรียนรู้ไปของตัวละครหลิว
<laughs> เออหลิวซื่อนะเออ อืม เออ อืม เรื่องนี้มันให้อะไรกับเราบ้างพี่เฟิร์นแบบ ที่ได้ถ่ายทอด
อย่างแรกเลยก็พูดถึงแบบการเห็นคุณค่าของตัวเองเนาะที่ไม่ใช่เรื่องการสวยหรือไม่สวยเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นคุณค่าตัวเองไม่ว่าผู้คนจะบูลลี่เราต่อว่าเราหรือล้อเราด้วยเรื่องอะไรเราจะรู้แล้วว่า
อืม
เราจะไม่หวั่นไหวไปกับคำพูดพวกนั้นเพราะเรารู้ว่าตัวเรามีคุณค่าด้านไหนยังไง
แค่เป็นตัวเองใช่ไหม
ใช่
รวมอันนี้ของกับไปที่
<laughs>
ก็คือรวมๆแล้วสรุปแล้วหนึ่งวันนี้ก็คือ happy แล้ว
happy นะสำหรับคนที่ทำงานออกกองอยู่แทบจะ24ชั่วโมงอย่างพวกหนูแค่นี้ก็มีความสุขมากค่ะ
มันชาร์จแบตไหมช่วยชาร์จแบตใน
ชาร์จแบตวันนี้สดใสนะยอมรับ
เออเป็นเพราะว่าได้เที่ยวหรือว่าได้ไปกับคนพิเศษ
เราต้องเลือกด้วยเหรอ
เออเออ
เออรวมทั้งหมด
กี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้แบตกี่เปอร์เซ็นต์หนึ่งวันเท่ากับได้แบตกลับมา
150%อยู่ได้อีกนานใช
เกินร้อยเออ
่
เธอเป็นเหมือนที่ชาร์จแบตนะเอออ่ะฝากถึงผลงานหน่อยค่ะพี่เฟิร์น
เออ ค่ะก็ฝากขอบคุณดีกว่าค่ะสำหรับทุกคนที่ บอกว่ารอติดตามซีรีส์ใบมานานมากเนาะ2 ปีกว่าอะไรก็มีเรื่องนี้แล้วก็คิดว่าจะมีทยอยออกมาเรื่อยๆค่ะมีทองประกายแสดแล้วก็มีอีกที่ชาที่ทุกคนรอคอยก็ฝากด้วยค่ะจะทำให้ดีที่สุดค่ะ อย่าลืมฝาก vivo ด้วยนะคะ V30 ค่ะ
ค่ะ